จะโชว์เรื่องของการจัด Safety Stock โดย 2 มิตินะ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดู ตัวนี้เป็นซอฟต์แวร์ที่ทางบริษัทเราทำตลาดอยู่นะครับ Demand Forecasting นะครับ คราวนี้ฟีเจอร์ที่เขาออกมาในปีนี้เนี่ย ผมว่าจะไลฟ์ผมว่าจะออกทำ webinar ตัวนี้ webinar ก็คือ เหมือนกับดูไลฟ์กันแหละแล้วก็ เล่าให้ฟังเป็นเรื่องเป็นราว แต่ว่ายังไม่ได้ทำสักที เดี๋ยวผมขึ้นจอเนาะ ตัวมันอาจจะเล็กนิดหนึ่งนะครับ ก็โปรแกรมนี้ก็คือจริงๆทำ forecast บวกกับ inventory planning นะครับ ก็มันก็จะมีเนี่ย demand ให้เราดูหมด แค่ยกตัวอย่างอารมณ์ให้ฟังนะครับว่าโปรแกรมนี้ทำงานยังไง และจะพาไปดูเรื่องของการทำ safety stock คือส่วนใหญ่โปรแกรม ERP ที่เราซื้อส่วนใหญ่นะ ERP ที่เราซื้อมาเนี่ย ในการวางแผนการสั่งซื้อสต็อกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีการคำนวณ Safety Stock ให้เรา เราต้องคำนวณเอง และพอเราคำนวณ Safety Stock เองเนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นทุกทีเลยนะครับ นะ อย่างเช่น แต่ในโปรแกรมนี้จะมีการคำนวณ Safety Stock ให้ทุกสินค้าเลยอัตโนมัติ และนโยบายการกำหนด Safety Stock เนี่ย ก็จะ มีความค่อนข้างจะทันสมัย <laughs> เรียกทันสมัยไหม เรียกว่า วางแบบได้ละเอียดขึ้นดีกว่าเนี่ยเรียกว่าทันสมัยเลยเพราะว่ามันก็เรื่องนี้ผมพูดไว้นานมากแล้ว แล้วก็ซอฟต์แวร์เขาได้ยิน <laughs> เขาก็เริ่มทำมาสักในปีนี้นะครับ อ่ะ โดยก่อนจะเล่าเรื่อง safety ขอเล่า concept ก่อนให้ฟัง อันนี้ก็คือหน้าจอ forecast ตัวนี้เป็นเรื่องของหน้าจอ inventory เนาะนะครับเนี่ยก็จะเป็นสต็อก มี report นะครับเยอะแยะนะครับ มี dashboard นะครับ คราวนี้ ใน demand เนี่ย หลักการของโปรแกรมนี้คือทำ forecast เสร็จแล้วก็ integrate กับ supply inventory planning นะครับ โดยหลักการคืออย่างนี้เขาก็จะมีตัวเลขสีเทานี่คือยอดขายในอดีตนะครับ ตัวเลขสีเทานี่คือยอดขายในอดีตนะผมขึ้นเต็มจอ ตัวเลขสีเทาเนี่ยคือยอดขายในอดีต โปรแกรมก็จะทำ forecast โดยที่ดู หาตัวเลขโมเดลทางสถิติที่ดีที่สุด นะครับมาให้ เป็นเส้นสีน้ำเงิน อันนี้เป็นโมเดลทางสถิติ ในซอฟต์แวร์เนี่ยตอนนี้เราอยู่ประมาณ วันที่เท่าไหร่ เราอยู่ ประมาณเดือนมกราคม เดือนมีนาคม 2024 ซึ่งเส้นสีเทานี่คืออดีต ในเชิงสถิติถ้าเกิดใครเรียนเรื่องของการ forecast สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราจะเอาข้อมูลในอดีตมาทำโมเดลทางสถิติ แล้ว test ว่าโมเดลสถิตินั้นเทียบกับค่าจริงที่เกิดขึ้นในอดีต ก็คือโมเดล สร้างคือย้อนหลังไปในอดีตสร้างโมเดลใช่ไหมแล้วก็ดูว่า forecast ที่ได้จากโมเดลสมการของเราอะ เทียบกับยอดขายจริงที่เกิดขึ้นเนี่ย แม่นยำแค่ไหนเห็นไหมครับ ก็คือพูดง่ายๆดูว่าเส้นสีเทากับเส้นสีน้ำเงินเนี่ยทับกัน มากน้อยแค่ไหน เมื่อท้ายได้โมเดลที่ดีแล้ว ก็เอาเส้นสีน้ำเงินมาสร้างเส้นสีแดง เส้นสีแดงนี่คือ forecast พอเรามี forecast เรามีสต็อกสั่งซื้อ เรามี safety stock เส้นสีชมพูเนี่ยคือ safety stock ที่โปรแกรมคำนวณให้ เรามี forecast เรามีสต็อกตั้งต้น เรามีระดับ safety stock เรามีข้อมูลอีก 2 ตัวก็คือ PO สั่งซื้อที่ค้างซื้อยังไม่เข้า Sale order ที่ค้างส่งให้ลูกค้า หักลบกลบหนี้กัน ในจังหวะ time phase ตามในช่องเวลานะครับ ช่องเวลา เราก็จะได้สต็อกขึ้นขึ้นลงลงในช่องตัวสีเขียว นี่คือหลักการ นะครับ นี่คือหลักการของตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ จริงๆ อันนึงผมอยากจะบอกเพื่อนๆ เผื่อต่อไปเรามีโอกาสได้ไปเลือกซื้อซอฟต์แวร์นะครับ ผมคุยกับลูกค้ามาเยอะ ส่วนใหญ่ชอบจะติดว่าอยากได้ซอฟต์แวร์แม่นๆ <laughs> ซอฟต์แวร์อยากได้แม่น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 แต่จริงๆ แล้วเหมือนครั้งที่แล้วที่ผมพูดไว้อะประเด็นมันไม่ใช่ประเด็นนะซอฟต์แวร์แม่นเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็มีความจำเป็น แต่คำว่าแม่นคือมันต้องแม่นกว่าเราทำ คือคนเรามีสินค้าพันตัวทำไม่ไหว นะครับ แม่นกว่าเราทำแต่ว่าโจทย์สุดท้ายแล้วเราอยากได้ integrated solution ฮะ เราอยากได้ forecast ที่แม่นดีกว่าเรา ยอมรับได้ แล้วมีการเชื่อมโยง มีความฉลาด ในการที่จะคำนวณแนะนำการสั่งซื้อ แล้วสอนให้เราไม่ใช่สอนช่วยให้เราอะ monitor stock ไม่ให้เกินไป ที่สำคัญคือไม่ให้ขาด product availability ไงไม่ให้ขาด ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆว่าสิ่งที่เราควรจะมองหาคือเรื่อง integrated solution มากกว่าแค่ซอฟต์แวร์แม่นๆนะครับ โอเค สิ่งที่เราจะคุยกันตรงนี้ก็คือเรื่องของ safety ช่องนี้ช่องเดียวนะ เรามาดูว่า safety คิดยังไง safety ตัวนี้เราสามารถกำหนด แยกรายตัวสินค้าเลยนะ สมมติสินค้ามีเป็นพันตัวมันก็จะคิด safety แยกออกจากกัน ปกติเราก็จะมาเซตตรงนี้ นะครับ หนึ่ง จะเห็นว่าเขาใช้คำว่า A B C X Y Z safety stock นะครับ A B C คืออะไร A B C ก็คือส่วนใหญ่ก็คือ Pareto ที่รู้จักกันนะ คราวนี้ A B C จัดได้ด้วยอะไร นี่คือเกณฑ์ในการจัด A B C analysis นะครับ 1จำนวนขาย ยอดขาย กำไร ต้นทุนรวม มูลค่าสต็อก ปริมาณ forecast forecast เยอะได้เป็น A ก็มีแบบนี้นะ อันนี้ใหม่เลยนะครับ ผมเพิ่งเห็นเนี่ย คือไอ้ตรงช่องเรื่องเนี่ยมันมาใหม่นะครับ แต่ก่อนมันมีน้อยกว่านี้ projected revenue forecast แปลว่าจำนวน forecast projected revenue แปลว่า ประมาณการยอดขาย น่าสนใจไหม ปัจจุบันเราทำ ABC ด้วยอะไรกันอยู่ ปัจจุบันเราทำ ABC ด้วยยอดขายในอดีตซะส่วนใหญ่ถูกไหมเพื่อนๆใครทำ ABC analysis บ้าง ส่วนใหญ่เราทำ ABC analysis จากยอดขายจากอดีต จากข้อมูลในอดีต แต่ข้อมูล 2 ตัวนี้ 2 ตัวนี้ เป็นการทำ ABC analysis จากข้อมูลในอนาคตที่น่าสนใจนะครับ 1. จำนวนที่จะขายในอนาคตจำนวน forecast 2. รายได้ที่จะได้ในอนาคต แสดงว่าสินค้าตัวหนึ่ง อาจจะอดีตสินค้าที่มันกำลังเติบโตแบบนี้เติบโตอย่างเงี้ยอดีตมันขายน้อยแต่อนาคตมันจะขายเยอะ อนาคตมันเป็น A แต่อดีตมันอาจจะเป็น C ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามมันอาจจะเพิ่งเกิดสินค้าใหม่สินค้าใหม่เนี่ยเห็นชัด สินค้าใหม่ 3-6 เดือนยอดขายน้อยมากเลยนะครับเราอาจจะ prorate มันแล้ว 12 เดือน มันก็ยังน้อยเพราะมันเพิ่งโตอ่ะมันยังอยู่ในช่วง introduction แต่พอมันเดี๋ยวมันแต่อนาคตมันกำลังขึ้น growth phase product life cycle นะ growth phase ฉะนั้นเนี่ยจำนวน forecast หรือยอดขายประมาณการยอดขายเนี่ยมันสูงอ่ะมันก็ควรเป็น A อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้น่าสนใจนะครับ อันนี้คือ ABC แล้วมันก็ยังมีอีก 2 ตัวที่เราเลือกได้ก็คือ uncertainty กับ variability uncertainty แปลว่าอะไร อย่างไรก็ตามอย่างที่พูดเมื่อกี้โมเดลทางสถิติมันไม่มีอะไรที่ forecast ได้แม่นร้อยหรอกครับ เพราะว่า เรากำลัง พยากรณ์ความต้องการสินค้า ยิ่งเป็น consumer มันเกี่ยวกับคน เกี่ยวกับ factor ข้างนอกเยอะแยะไปหมด นะครับ โมเดลทางสถิติมันก็ไม่มีโมเดลอะไรที่มันจะทับทุกจุดได้ขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดตัวแปรตัวหนึ่งเราเชื่อว่า uncertainty ก็คือ ในเชิงสถิติมันจะมีคำว่าโมดคุณภาพของโมเดล Model Quality ถ้าเรามี model quality 100 ก็แปลว่า โมเดลที่เรานำมาใช้ทำสถิติตัวนี้ 100%นะก็คือพูดง่ายๆเส้นสีน้ำเงินทับเส้นสีเทาเลย ที่ผมพูดเมื่อกี้ แต่มันก็จริง ๆ แล้วส่วนใหญ่มันก็จะไม่ทับ 70-80%นี่ก็หล่อแล้วนะครับ 5-60 นี่ก็ใช้ได้แล้วนะครับต่ำกว่า 50 อาจจะไม่ดี แต่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับซอฟต์แวร์นะ คือบางสินค้าบางตัวมันประมาณการ นิสัยการขายมัน ในเชิงคณิตศาสตร์ยากจริง ๆ มันไม่มีนิสัยซ้ำมันแบบ <laughs> มัน random มากอะไรเงี้ย ฉะนั้นมันก็เลยทำให้คุณภาพ หรือความไม่มั่นใจในการพยากรณ์นี้หรือ uncertainty เนี่ย มากน้อยไม่เท่ากัน แปลว่าอะไรครับ ถ้าโมเดลการพยากรณ์ทางสถิติของเราคำนวณแล้วมันมั่นใจน้อย กดให้ดู นี่ มีความมั่นใจ uncertainty ผมกดแล้วนะ uncertainty บวกลบ 10%ถือว่าเป็น A ก็คือ ไม่มั่นใจน้อย ไม่มั่นใจเยอะเป็น C เออเป็นเรื่องจริงนะ ถ้าเกิดเราลองทึกส่วนใหญ่ ถ้าเราทำ ABC analysis จากยอดขายครับ สิ่งที่เราจะเจอเลยคือไอ้สินค้าที่มันขายน้อยๆสินค้ากลุ่มยอดขายน้อยๆอ่ะ มันจะเป็น แกว่งมาก <laughs> มันขาย10ลังบางทีขาย100ลังครั้งเดียวแล้วก็หายไปอะไรเงี้ยนะครับ uncertainty ตัวแปรตัวนี้ก็จะแปลว่า ความไม่แน่ใจหรือคุณภาพของสถิติโมเดล ค่อนข้างต่ำ หรือ อะไรดีอะ error มากกว่า 25% พูดอย่างนี้ก็ได้ ยังไม่พอยังมีอีกตัวหนึ่ง variability variability แปลว่ายอดขายแกว่งมากไหม ยอดขายแกว่ง กับความมั่นใจที่ผมพูดเมื่อกี้ มันดูเหมือนจะคล้ายแต่มันไม่คล้ายนะ สินค้าที่มี seasonal หน้าร้อนขายดี หน้าหนาวขายไม่ดี ยอดขายมันแกว่ง แต่มันมี pattern <laughs> variability ส่วนใหญ่ก็จะตกในมุมของสิ่งถ้า variability สูงๆนะ บางทีมันไม่มี pattern เลย <laughs> คือมันแกว่งมาก ดังนั้นสินค้าที่มีแกว่งมากเนี่ยเราลองคิดดูถ้าเรามีสินค้าที่แกว่งมากเราอยากจะได้ forecast มากอยากได้ safety มากหรือน้อยล่ะ คือโมเดลยอดตัวของเขาเองอะขายแกว่งมากเลย แล้วก็ประมาณการยากมากด้วยเลยเราอยากได้ตัวนั้น safety มากหรือน้อยนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเรามีหลักการอันนี้เดี๋ยวผมจะทำ A B C X Y Z ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับสังเกตช่องนี้นะตอนนี้เป็นแค่ A B C นะ ผมเลือก A ตามมาตรฐานสากลก่อนยอดขาย เลือกเป็น3ช่องแล้วกัน สังเกตตัวเลขผมกดอยู่นะ หน้าจอซูมมันขยายหน้าจอซูมจากมือถือได้ไหม ซูม ถ้าดูแนวนอนมันก็ไม่ค่อยใหญ่นะเอ้แต่แมวลองพลิกจอไปแนวนอนก็ได้นะครับผมลองพลิกมันก็ดูใหญ่ขึ้นเนาะ นะอ่ะ revenue ABC 70 20 10 A คือยอดขายรวมกัน 70% B คือส่วนที่เหลือ 20 C เป็น 10 ผม A B C จากยอดขาย X Y Z ผมเอาจากค่าแกว่งตัวของยอดขาย โดยแบ่งเป็น3กลุ่ม กลุ่มที่มีการแกว่งตัวน้อย 10% บวกลบบวกลบ 10% เราจะเรียก X 10% ถึง 25% เราเรียกว่า Y Z ก็คือกลุ่มแกว่งมาก เราก็จะได้ 9 ช่องนี้ นี่คือ 9 ช่องของการกำหนด Safety Stock หรือที่เราเรียกว่า Safety Stock Matrix AX คืออะไร ยอดขายเยอะ แต่ การแกว่งตัวน้อย แปลว่าขายนิ่งแกว่งตัวน้อยแปลว่าขายนิ่ง เราอยากใส่ safety มากหรือน้อย เปรียบเทียบกับตัวนี้ AZ ตัวนี้เราสามารถกดเข้าไปและกำหนดได้แต่ละตัวแยกจากกันเลยนะครับ AZ แปลว่าอะไรยอดขายอยู่ในกลุ่ม A เป็นสินค้าตัวสำคัญ แต่ยอดขายแกว่งมาก ระหว่าง AX กับ AZ เราอาจจะ customize Safety Stock เราให้มี Safety Stock ไม่เท่ากัน อย่างคำว่าสต็อกไม่เท่ากันดูจากตรงนี้ได้ Service Level 98% ผมอาจจะบอกว่าผมอยากได้ AZ เนื่องจากมันแกว่งเยอะขอเยอะหน่อยเนาะเพราะมันยากสัก 99 อันนี้มัน 99 แล้วนะ ส่วน AX เนื่องจากมันนิ่งหน่อยก็ 95 ก็พอแล้ว เห็นไหม เราสามารถกำหนด Safety Stock ได้ 9 ช่องไม่เหมือนกันเลย ไม่เหมือนกันเลย อ่ะ CZ ทำไง ยอดขายน้อยแกว่งเยอะ <laughs> ยอดขายตัว C นี่ส่วนใหญ่ก็จะแบบบริษัทไม่ค่อย ให้ความสำคัญน้อยละ นะครับเอาไงดี แล้วก็ CX ยังไงก็ตามนี่คือผมกำลังบอกว่าเราสามารถกำหนด Safety Stock ได้ 9 ช่อง นะครับ แน่นอนและสินค้าแต่ละตัวมันก็จะมีค่ากำหนดมาให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมพาไปดูนะ ผม save change ก่อน ผมจะพาไปดูว่าสินค้า AX AZ เป็นยังไงไหม สินค้าตัวนี้ สินค้าตัวนี้ A ตัวบนสุดนี้ A แต่เป็น Z A Y โทษที B Y C Z อะไรอย่างเงี้ย สินค้าของบริษัทนี้เนื่องจากเรามีไม่กี่ตัวนะ มันเป็นตุ๊กตาเนาะ23ตัวเนี่ย เรามี A 3ตัว ส่วนใหญ่แกว่งทุกตัว มาดูที่มันแกว่งยังไง ทำไมมันแกว่ง โอ้มันแกว่งอย่างนี้นี่เอง มันเป็น seasonality แล้วมันเลยแกว่งเห็นไหมครับ มัน ถ้าเกิดเราไปใช้ moving average นี่ตายเลยนะ forecast ตัวนี้นะ ไม่ตายของขาดก็สต็อกเยอะนะครับ ถูกไหมเราจะ moving average ยังไงในการ seasonality มันทำไม่ได้นะ ฉะนั้นถ้าเกิดใครทำ forecast อยู่แล้วใช้ จะ forecast สินค้าทุกตัวใช้ moving average หมดทุกตัวเนี่ย อาจจะต้องมาเรียนหลักสูตรที่ผมสอน <laughs> นะครับ จะได้มีเทคนิคในการพยากรณ์ที่เจ๋งกว่าเดิมนะ อันนี้คือ safety นะครับจะเห็นว่าสินค้าแต่ละตัวมี safety ไม่เท่ากันครับ อันนี้ก็น้อยกว่าหน่อยนะครับ แล้วแต่ นโยบายที่เรากำหนดเมื่อกี้ นี่แหละครับที่เราเรียกว่า A B C X Y Z Safety Stock คราวนี้มันก็จะอย่างนี้แหละ เรามีเครื่องมือ ว่าอ๋อมันกำหนด A B C X Y Z ได้แบบนี้นะ ได้แบบ 9 ช่องนะ คราวนี้ มันก็เหลือวิธีว่า มันคืออย่างนี้ครับ supply chain เนี่ยหรือจริงๆงานเกือบทุกประเภทเนี่ยมันเป็นศาสตร์บวกศิลป์เนาะไอ้นี่คือศาสตร์เนี่ย ยอดขายมากน้อยศาสตร์มันวัดได้ มีตัวเลข จับค่าได้คำนวณได้ แต่ศิลป์ก็คือเราจะเอาค่าที่เราคำนวณได้มันแบ่งให้เราเป็น 9 ช่องเรียบร้อยละ A B C X Y Z แต่เราจะกำหนด Safety Stock ยังไงดีอะ AX ขายเยอะแกว่งน้อย AZ ขายเยอะแกว่งมาก เราจะกำหนดตัวไหนให้มี Safety มากหรือน้อย A ขายดีควรจะ safety stock เยอะๆทุกตัวเลยไหม Safety stock AX กับ AZ ควรจะเท่ากันไหมหรือจะไม่เท่ากันอะไรควรจะมากกว่า ถ้าถามผมตอนนี้ AZ จะต้องมากกว่า ขายดี แต่แกว่ง ฉะนั้นก็ไม่อยากให้เสียโอกาส AX ขายดี แต่นิ่ง Safety stock ก็ไม่ต้องให้มันเยอะมากก็ได้ เอาเงินที่เราสมมติเราเคยเก็บพันกล่อง เราก็เอา ทุกตัวพันกล่องเท่ากันหมดสมมตินะ เรากาจะเก็บ AX สัก800เราอีก200กล่องไปใส่ AZ แทน เพราะว่ามันนิ่งไง เพราะมันนิ่งเนี่ย มันควบคุมง่ายไง A เราติดตามอยู่แล้ว แต่ AZ เนี่ยมันแกว่งบางทีเราตามไม่ทัน มันมีปัจจัยภายนอกเยอะที่มันทำให้ มันมี variability สูง เราก็เอา 200 กล่อง ซึ่งในเชิงต้นทุนนะพูดถึงในมุมเงินนะหรือ 200,000 บาทเนี่ยเอาไปลงใน safety ของ AZ ไหม แล้ว A B C เนี่ย ถ้าคิดกลมๆง่ายๆ เราควรจะมี A มากกว่า C ไหมหรือ C มากกว่า A มีคนไหนใช้นโยบายอะไรบ้างครับ สต็อกมี A B C A นี่ยอดขายเยอะกลุ่มสำคัญเลย B กลางๆ C น้อยๆ แต่มันเป็นอย่างนี้ สมมติสินค้าบริษัทเรามี1,000ตัว A อย่างเก่งก็ประมาณไม่เกิน100ตัว แล้ว C เนี่ยต้องมี 5 6 700 ตัว กลมๆเลยซะส่วนใหญ่ ถามว่า Safety Stock ถ้าเราจะเก็บเนี่ย เราจะเก็บ A ให้มากกว่า C ไหมเพราะว่ามันเป็นตัวสำคัญให้มันเยอะๆหน่อยของห้ามขาด หรือเราจะเก็บ C เยอะหน่อยโอ้มันต้อง700ตัว ไม่มีเวลาเฝ้าหรอกให้ safety มันเยอะหน่อยแล้วกัน C อ่ะมันจะได้ไม่ต้องมาจุกจิกเรา แล้วเราก็เอาเวลาเราไปโฟกัส A monitor A เพราะเป็นหัวใจ ยังไง A ก็ดูทุกวันอยู่แล้ว C ไม่ค่อยได้ดู ก็ให้มันเยอะหน่อยแล้วกัน มันจะได้ไม่หลุดกรอบ นะครับ